Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai. And now let's move on to our seven bout, Thailand versus Uzbekistan. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 7 ของรายการ Max มวยไทยและมวยคู่นี้ครับสนับสนุนความมันโดย M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทย Alright, ladies and gentlemen, introducing your Uzbekistan warrior fighting now up the blue corner, 22 years of age, running at Tiger Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Arthur Day. Ladies and gentlemen, introducing your Uzbekistan warrior fighting out of the blue corner, 22 years of age, riding at Tiger Muay Thai Gym, Arthur Day.
And here's opponent fighting on the red corner from Thailand. He trained at Chiang Mai Muay Thai Gym. And here's opponent fighting on the red corner. And his professional record, 22 wins and 7 losses. Ladies and gentlemen, let's hear for Petchmanee Chor Chainarong. All right, guys, let's clap your hand and make some noise! Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner from Thailand, he trained at Chiang Mai Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear for Petchmanee Chor Chainarong.
เอาละครับปิดท้ายรายการในวันนี้ครับ พิกัด 52 กิโลกรัมครับเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับ UZBEKISTAN มุมน้ำเงินครับ นักชกจาก UZBEKISTAN ครับอาเธอร์เตครับ ปัจจุบันในวัย 22 ปีครับกับส่วนสูง 160 เซนติเมตร จากสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยครับ UZBEKISTAN เนี่ยถือว่าถ้าเป็นมวยสากลสมัครเล่นเนี่ย เบอร์หนึ่งของเอเชียเลยครับ วันนี้ครับต้องมาเจอกันในรูปแบบมวยไทยครับกับทางด้านเพชรมณีชอชัยนรงค์ ชื่อจริงชื่อนายสมบูรณ์ พาดธงเสริญครับ จากอมก๋อยเชียงใหม่วัย 18 ปีครับ ส่วนสูง 162 เซนติเมตร มาชกที่นี่ 2 ครั้งครับชนะ 1 แพ้ 1 ครับ จากสังกัดค่ายมวยเชียงใหม่มวยไทยครับ โดยคุณจิรโชติทิติธัญตระกูลครับ เอาละครับ ไทเกอร์มวยไทยก็ต้องยอมรับเลยครับว่าชาวต่างชาติให้ความสนใจ แล้วก็ไปร่ำเรียนวิชาที่ภูเก็ตกันมากครับที่ไทเกอร์มวยไทยนี่แหละครับ
มุมน้ำเงินครับเจ้าประจำครับเทรนเนอร์ส่วนตัวครับ ใช้บริการของเด่นดนัย PK Studio ครับ มาเป็นพี่เลี้ยงอยู่ที่มุมครับ
นานๆจะได้เห็นนักชกจาก UZBEKISTAN บ้างครับ ปกติเนี่ยจะชกในมวยสากลสมัครเล่นครับ ต้องบอกว่า ชกในระดับนานาชาติเนี่ย ถ้ามวยสากลสมัครเล่นนี่เป็นเจ้าเหรียญทองมานักต่อนักแล้วนะครับ
เรียกว่าในโลกใบนี้ก็เป็นรองแค่คิวบาคนเดียวจริงครับต้องยอมรับเขาแหละครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับยกที่1ครับมาดูรูปแบบ
ประเทศ
มวยไทยของนักชกจาก UZBEKISTAN รายนี้ครับอาร์เธอร์เต
นี่นะครับถ้ามีหมัดมาเสริมนี่น่ากลัวแน่นอนครับ เองหมัดขวาเข้ามาสู้เอาแล้วครับ เริ่มจะเดินเกมเข้ามาหา
แน่นอนครับเกิดมาพร้อมหมัดแน่นอนครับนักชกจาก UZBEKISTAN ครับ วิ่งขวาจากทางด้านเพชรมณีครับ เอาละครับตัดล่างแล้วปักด้วยศอกตามเข้าไปครับ
ใช้ลูกฉาบฉวยเข้ามาเล่นงานครับ อาเธอร์นักชกรายนี้ไม่ธรรมดาครับนี่นะครับโจมตีเร็ว
ถ้าใครเป็นแฟนคลับของกีฬานะครับ จะรู้อย่างที่เราเรียนไปแล้ว basic ของมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยก็คือ footwork ครับพี่น้อยครับ
ใช่ครับแล้วนำประยุกต์ใช้กับมวยไทยครับถือว่าทำได้กลมกลืนครับอาเธอร์วันนี้
รวดเร็วครับ step เท้า และการปล่อยหมัดออกมาครับ นี่ครับถึงแม้ว่ากระดูกมวยไทยเนี่ยจะน้อยครับแต่ว่า โอ้ไม่ธรรมดาครับดึงครับนี่ครับจังหวะลงลำตัวก่อนครับ
นี่ครับมีลูกเร็วแล้วมาเสริมลูกหนักนี่ดูว่าเหมือนพยัคฆ์ติดปีกครับอาเธอร์เตเอาละครับลงลำตัวเข้ามา
พยายามจะทุบท้องครับโดนสวนครับ เพชรมณีไปรับแบบนี้เนี่ยไม่ดีครับ ต้องบีบให้ทางด้านนักชกเอา UZBEKISTAN ชกเก่งรับไม่แต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหเข้าทางทางด้านอาเธอร์เลยครับ
นี่ครับเป็นโอกาสทองฝั่งเพชรนักชกทางอุซเบย์ครับ เติมเต็มเข้ามาเรื่อยๆนี่เพชรมณีทำท่าจะไม่ดีเหมือนกัน
ต้องพยายามบีบให้เขาชกเกมรับให้ได้ครับ แต่ถ้าปล่อยให้ชกเกมรุกแบบนี้น่ากลัวครับ อาเธอร์ยิงขวาเข้าใส่เลยครับ
ก็อยากจะเดินครับเพชรมณีแต่อาเธอร์มาเร็วมาแรงเหลือเกินครับ โอ้ยคึกคักเป็นพิเศษครับวันนี้
ครับวางด้วยแข้งขวาครับเพชรมณี ซ้ายหน้า จิ้มเลยครับขวาตรงครับ ดูครับมีจังหวะดึงหลบหมัดนิดเดียวครับ
ครับต่อยหมัดแรกกับแข้งขวาของเพชรมณีครับอาเธอร์หัวใจแกร่งเกินพิกัดครับ
ครับแข้งขวาคืนมาได้ครับทางด้านเพชรมณี นี่พอไปตั้งรับนี่เข้าทางครับ
เพชรมณีก็โฉบไปรอบๆครับยังเติมเกมไม่ได้ มีแข้งซ้ายไฟล็อกไฟเล็มเข้ามา
นี่ครับมวยไฟเตอร์อยู่แล้วครับทางด้านนี่ครับพอเกมรับของเขาครับโอ้บังของเราไม่ทันเหมือนกันครับ เกี่ยวเข้ามาพยายามจะกดลงมายังทำอะไรไม่ได้ครับอาเธอร์
เพชรมณีเริ่มจะก่อในได้ครับ ดูว่าก่อติดแล้วจะทำเกมดีขึ้นมาแค่ไหนครับเพชรมณี
ศอกขวาเฉือนเข้าไปครับ ทางด้านเพชรมณี หญิงสวนโอ้โหเอาแม่จังหวะเสียหลักครับ
โอ้นี่แหละครับเตะแซ่บๆครับทางเพชรมณีแล้วอาเธอร์ได้ใจครับวิ่งเข้ามาสะบัดหมัดขวาไปเต็มๆครับ
นี่ครับตบด้วยซ้ายเจอบวกครับ วางด้วยซ้ายหน้า ครับทุบลำตัวเข้าไปอีกครั้งครับทางด้านอาเธอร์
เพชรมณีพยายามบวกครับ ขนาดนักชกจากอมก๋อยในส่วนใหญ่เป็นประเภทไฟเตอร์ครับแต่วันนี้จำเป็นต้องถอยครับเพชรมณี ยังเติมเกมไม่ได้ครับ
ต้องใช้คำว่าจำเป็นเลยครับเพราะว่า อาเธอร์แกเปิดเกมบุกหนักจริงครับ หมดยกแรกครับ เอาละครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์ครับ แม็กซ์มวยไทยทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมีการเปลี่ยนเวลากันใหม่เพื่อความมันที่มากขึ้นครับ แต่ว่าในวันจันทร์และ จันทร์จนถึงพฤหัสบดีทั้งรายการมวยไทยไฟเตอร์และ The Global Fight Champion Challenge ยังเป็นเวลาเดิมครับ นั่นก็คือหลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็นครับเอาละครับ วานต่อครับคู่ปิดท้ายรายการยกที่ 2 ครับ
นะครับ เริ่มเข้ามากันเลยครับยกที่2อาเธอร์พยายามเดินลุยเข้ามาครับ จิ้มพักมาเข้าไปโอ้ยลูกนี้เตะแบบถอนรากถอนโคนครับ
จิ้มซ้ายเข้ามาครับทางด้านเจ้าเพชรมณี ว่าเธอเล่นล่างเลยครับ
พยายามบีบหัวใจครับอาเธอร์กระแทกซ้ายไปเต็มๆเพชรมณีพยายามวางแข้งซ้ายโต้ครับ
นี่ครับทุบลำตัวเข้าไปอีกครั้งครับ อาเธอร์ชักศอกกลับหันมาโดนแข้งของทางด้านเพชรมณี
มีโอกาสมากขึ้นครับเพชรมณีเล่นเกมขึ้นมาได้ดีขึ้นมาตามลำดับครับ
ต้องเดินครับอย่างที่บอกไปในตั้งแต่ยกแรกครับว่าต้องบีบให้เขา ตั้งเกมรับให้ได้ครับ นี่ครับพอเขารับเนี่ยไม่ค่อยดีครับนี่ครับโดนเข้าไปเหมือนกันครับทางด้านอาเธอร์
ชักจะรับไปเยอะครับอาเธอร์เพชรมณีมีโอกาสฉายมีโอกาสโชว์มากขึ้นครับ
ก็ไม่เดินแบบนี้เนี่ยเข้าทางแกสับล่างต้นขาซ้ายมีปัญหาแหละครับ
ทำท่าจะเอียงครับ กัดฟันบวกแข้งขวาขึ้นมาครับเพชรมณีเอาละเช็คช่วงล่างกันไป
ต้องเดินครับเกมนั้นถูกบีบแล้วครับทางด้านเพชรมณีเธอเล่นงานฐานล่างเจอกำปั้นครับ เพชรมณีเดินไล่บวกวางด้วยขวาหลุด
เพชรมณีพอเดินแล้วทำได้ดีครับ แต่ความต่อเนื่องต้องมีมากกว่านี้ครับ ต้องฉวยโอกาสให้ได้
ออกอาวุธเปลืองไปหน่อยครับทางด้านเพชรมณีหลุดไปเยอะครับ นะครับ ขวายัดเลยครับ หาจังหวะ จิ้มลำตัววางด้วยขวาครับทางด้านเพชรมณีนี่นะครับพอเปิดเกมบุกครับทำได้ครับ
นี่ครับใครมาบวกมันได้ครับเพชรมณีใครเดินใครได้เปรียบครับอ้าวแต่มาขวามาลูกนี้โอ้ยคอแทบหักครับเพชรมณีโดนหมัดขวาเข้าไป
ทะลวงลำตัวครับ สาวตัดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายจิ้มด้วยขวา ยืนนิ่งแต่ว่ายังครับยังไม่ยอมครับเสียบด้วยซ้ายคืน
ครับจังหวะใครจังหวะมันครับเพชรมณีอ้าวเธอต่อยขวาเต็มๆเพชรมณีสาดแข้งขวาโต้ขึ้นมาทันที
เอาครับไล่เข้ามาพยายามจะต่อยแล้วเตะด้วยซ้ายครับ เอาละครับนี่แหละครับ เรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับทางด้านเพชรมณี
พอเดินแล้วทำได้เยอะครับเพชรมณีเอาละครับเกมเดินขึ้นมาเตะขวาเข้าไปต่อยขวาตามได้ครับเดินขึ้นมาครับเกมการชกของเพชรมณีครับดีขึ้นมาเรื่อย
เอาหลุดครับโอ้แกว่งเลยครับ มาครับปักด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งขวา ทางด้านเพชรมณีรอจับจังหวะอยู่ครับ
อาเธอร์ตอนนี้จะใจเย็นเข้าไม่ได้ครับเพชรมณีเสียบซ้ายเข้ามาไล่จี้และตอนอยู่หน้าบ้านของอาเธอร์ครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับทำได้ถูกแล้วครับทางด้านเพชรมณีเอ้าหยุดเลยครับช็อตเลยครับทางด้านอาเธอร์เสียบด้วยซ้ายโอ้ ได้นับมาแล้วครับ โอ้เพชรมณีนี่แหละครับ ต้องใช้เกมแบบนี้เลยครับ
นี่แหละครับพลาดจนได้ครับอาเธอร์ทำได้ดีครับแต่ดีไม่ตลอดครับ
เสียนับกันทางด้านอาเธอร์เต เอาเลยครับ เพชรมณีหมูและคำช่วยไว้ก่อนครับหมดยกที่2ครับ โอ้โหสวนชุดเดียวเท่านั้นครับ เพชรมณีช.ชัยนรงค์ครับ นักชก ไทยครับได้นับ อาเธอร์ครับเกมรับนี่ไม่ดีครับแต่เกมรุกน่ากลัวดูครับจังหวะเร่งครับซ้ายขนาบเข้ามาครับ เจอเสียบเข้าไปอีกทีครับ ชุดที่เสียนับเนี่ยนี่ครับไล่ต้อนไปจนถึงฝั่งตรงข้ามมุมระฆังครับ ปล่อยเข้ามาก่อนครับแล้วกดมาแทงเลยครับ พอโดนแทงโดนเสียบเนี่ยโอ้หยุดเลยครับเอาละครับ ยกสุดท้ายครับ
โอ้เป็นไปได้ครับมวยคู่นี้ครับ ต้นนี่แรงจัดเหลือเกินครับทางด้านอาเธอร์ สุดท้ายโดนเกมบุกของเพชรมณีนี่ไปไม่เป็นครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ ต้องเร่งครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับทางด้านเจ้า เพชรมณีครับล้วงซ้ายตัดเข้ามา
อาเธอร์เปิดเกมเข้ามาครับ บทเรียนยกที่แล้วทำให้ยกนี้เขาต้องเดินครับทางด้านอาเธอร์ถอยหลังไม่ได้ครับหลังพิงฝาทันทีเอาฝาแล้วไม่ได้
ตัดทิ้งหงายท้องเอ้าโดนหมัดบวกเมาเลยครับ เอาละครับทางด้านเพชรมณี ไล่ต่อจับล่างเอาไว้ ยังตีไม่ทันครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับออกได้สันนะครับเกมแบบนี้เกมเปิดมาเต็มสูบอาเธอร์พยายามต่อยหมัดขวา
ครับพยายามจะผลักดันออกมา เล่นงานฐานล่างอีกทีครับทางด้านเพชรมณี
เตะขวาแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาตามเพชรมณีก็ปักหลักแรกครับ กัดฟันโต้ขึ้นมาทุกระยะเหมือนกัน
ตีซ้ายพับในครับ เธอออกมาหายใจครับเอาบวกต่อบวกครับต่างไปต่างโดน
ครับเพชรมณีก็โดนไม่ใช่น้อยครับหน้าสะบัดเหมือนกันยังครับเกมยังไม่ปิดโอกาสก็มีมา 50-50 ครับแบบนี้
ศอกขวาถากเข้าไป นี่ครับไล่มาวางแข้งขวาตรงนี้จิ้มเลยครับ เสียบด้วยซ้าย เอาละครับอาเธอร์ต้องฉากวนหนีก่อนครับ
เอาตัวมาเป็นอาเธอร์เพชรมณีเดินเข้าไปหาครับ อาเธอร์พยายามปักศอกสู้ล้วงตัวเข้ามาโอ้ลูกนี้จุกครับอาเธอร์ออกตัวเอาตรงอีกครั้งครับ
ครับซ้ายหน้าจิ้มขวาตามกดมาแทง อาเธอร์พยายามจะเด้งตีครับ
ครับ ต่อยหมัดนี่ยังพอทนครับพอโดนเข่าแล้วออกกันไม่เห็นครับอาเธอร์
หมัด 1-2 ครับซ้ายหน้าจากทางด้านเพชรมณี พยายามจะชักศอกกลับเอาโดนนะครับหน้าศอกกลับของทางด้านอาเธอร์เต
โดนเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่โดนครับเพชรมณีอย่าเพิ่งทำเป็นล้อเล่นไปครับ
อาเธอร์บุกต่อ แต่ว่าวงในเพชรมณีตีเบาไปหน่อยครับ
อาเธอร์จับได้กดมาครับแต่เป็นทางด้านเพชรมณีชิงเสียบก่อน อุตส่าห์จับได้เปรียบอาเธอร์น่าเสียดายเหมือนกันครับ
จิ้มเข้าไปครับที่เป้าใหญ่บวกด้วยฮุกขวา เพชรมณีสวนครับต้องสวนกลับครับเสริมด้วยอัปเปอร์คัตเข้ามา
ได้ครับอาเธอร์ลูกนี้ซ้ายกดไปเต็มๆครับ การขวาสู้ครับด้านอาเธอร์อ้าวเพชรมณีถีบซ้ายมา
ขวาจากเพชรมณี ยิงคืนเสียบด้วยซ้ายอีกครั้งครับ
ก็ยังเป็นไปได้ครับ โอกาสยังเปิดอาเธอร์ต่อยซ้าย
เอา
ลูกนี้เต็มๆครับ
โอ้โหท่านผู้ชม คอแทบหลุดครับ นี่ครับความประมาทครับ เกือบหลับแล้วครับ
ยังไปมาเพชรมณีอาเธอร์พยายามสู้กับเตะซ้ายเข้ามาเอายังบีบหัวใจต่อเนื่อง
โอ้ไล่เลยครับทางด้านอาเธอร์นี่ครับอีกทีโอ้แล้วชูมือมั่นใจเลยครับ
นี่แหละครับต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาในการล้างสนามบนครับอาเธอร์ทำได้ในช่วงปลายยกสุดท้ายนี่เองครับ
โอ้จากเสียนับนะครับ เอ้ายังครับยังไม่ปิดกล่องครับเป็นทางด้านเจ้าเพชรมณีคืนมาบ้าง ครบ3ยกเรียบร้อยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เกมคู่ปิดท้ายของรายการครับ ยังเรียกเสียงปรบมือทั่วทั้งสนามได้อยู่ครับ จังหวะแทงซ้ายของทางด้านเพชรมณีครับ โอ้โหแล้วเจอนี่ครับพยายามจะ back fist ครับกึ่งศอกกลับครับ แต่ต้องดูครับท่านผู้ชมครับหมัดที่เล่นงานเข้าไปนี่ครับซ้ายแย่แล้วขวาตามนี่ไม่ติดเชือกนี่ก็ตกเวทีครับ โอ้โหถ้าคอหลุดไปนี่หาไม่เจอครับปังเข้าไปครับ เสียอาการเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ครับโดนเข้าไปอีกทีครับ โอ้ชูมือมั่นใจเลยครับชนะอาร์เธอร์เต ก็บอกแล้วครับท่านผู้ชมครับว่านักชก UZBEKISTAN เนี่ยหมัดแกคมครับไปฟังคำตัดสินกันครับ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner Max มวยไทย Facebook Page.
Both fighters receive our bonuses of 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Arthur Day.